สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการอัปเดตของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้จะมีของสวยๆชิ้นไหนบ้าง เดี๋ยวพี่ๆตามต้นมาเลย เดี๋ยวต้นจะพาไปชมครับ ตามมาเลย แหวนทับทิมพม่าเหลี่ยมประดับเพชรเรือนทองนะครับ ชิ้นนี้เป็นงานเก่าที่ได้ทั้งความวินเทจแล้วก็ความสวยงามรวมถึงคุณภาพของแหวนเนี่ยจัดเต็มแน่นอน ตัวเรือนเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 13.15 กรัม ประดับด้วยทับทิมพม่าเจียระไนแบบเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ประดับเพชร 16 เม็ดรวม 12 ตังหน้ากว้างของแหวนอยู่ที่ 1.0 คูณ 2.2 เซนติเมตร ขนาดแหวน 55 ราคาขายนะครับ 31,500 บาท สวยงามลงตัวแล้วก็ ชิ้นงานเนี่ยมีคุณภาพตรงที่ตัวเรือนของเขาเนี่ยหนาไม่บางนะครับ ตัวเรือนถ้า จับดูเนี่ยจะรู้เลยว่าใช้ทองเยอะงานรุ่นเก่าจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือจะเน้นความแข็งแรงของชิ้นงานเป็นหลัก ส่วนตัวเรือนด้านบนอย่างที่พี่ๆเห็นเลย เขาจะใช้ทับทิมพม่า สีชมพูหวานมากๆเลย เป็นทับทิมเจียระไนแบบเหลี่ยมนำมาจัดเรียงแบบแถวนะครับ สวยงามลงตัว มีทั้งความละเอียดแล้วก็ความเรียบหรูดูเท่มากๆเลยสำหรับแหวนวงนี้ ใส่ขึ้นนิ้วใส่ติดนิ้วจะได้ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ใส่กับนิ้วต้นไม่เล็กเลย ใส่ได้ทุกวันครับ มาต่อกันที่งานแหวนมรกตประดับด้วยเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนักรวม 3.79 กรัม เม็ดยอดเนี่ยจะประดับด้วยมรกตเจียระไนแบบเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชร รวม 35 เม็ด รวม 42 ตังหน้ากว้าง 0.7 คูณ 1.9 เซนติเมตร ขนาดแหวน 52 ราคาขาย 23,500 บาท เป็นชิ้นงานแบบเรียบโก้ดูดี เช่นเดียวกันดีไซน์ของเขานะฮะ จะดีไซน์แบบเน้นความละเอียด แล้วงานฝั่งเพชรเนี่ยแบบแน่นๆ ละเอียดแน่นอนเลยสำหรับตัวชิ้นงานนี้นะครับ มรกตด้านบนเขาจะเป็นมรกตเจียระไนแบบเหลี่ยม สีเขียวใสประกายดี มรกตยังไม่ได้มีใบเซอร์นะครับว่าเป็นมรกตอะไรแต่ ดูจากสีแล้ว คล้ายมรกตโคลัมเบีย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็คือวงนี้มรกตสีสวยแล้วก็ตัวเพชรที่ประดับเม็ดเล็กๆเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟดีเช่นเดียวกัน งานดีๆแบบนี้แหวนขนาดแบบนี้ก็เป็นแหวนที่ใช้งานใส่ติดนิ้วได้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการใส่ทำงานใส่ไปเที่ยวนะครับ ในวันที่ต้องการความเบาๆหรือแม้กระทั่งใส่ออกงานให้ดูเรียบๆหรูๆก็ดูดีครับ ขนาดเทียบกับนิ้วก้อยเห็นไหมครับ ยังเห็นเม็ดมรกตเลย ไม่ได้เล็กจิ๋วเป็นแหวนแบบที่เราไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันได้ CF มานะครับ มาต่อกันที่งานเข็มกลัดช่อดอกไม้มุกประดับเพชรนะครับ เป็นงานเก่าที่สวยงามแล้วก็พลิ้วไหวมากๆ ตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนักรวม 12.70 กรัมประดับด้วยมุกอโกย่านะครับ แล้วก็เพชรจำนวน 69 เม็ด รวม 1.02 กะรัต หน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ 3.4 คูณ 5.5 เซนติเมตร ราคาขาย 43,500 บาท งานสวยสมบูรณ์พลิ้วไหวนะครับ เขาจะทำเป็นช่อดอกไม้โดยที่แต่ละช่อเนี่ยจะเน้นความพลิ้วไหวอ่อนช้อยของตัวชิ้นงานจริงๆเลย มุกมันวาวนะครับ แล้วก็ตำหนิน้อยส่วนเพชรที่ประดับเนี่ยก็ขาวเล่นไฟดีครับ มาดูที่ด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังงานสวยและอยู่ในสภาพที่ดี ส่วนด้านหน้าไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ความละเอียดพลิ้วไหวมาพร้อมกับขนาดที่ใส่แล้วกำลังเห็นชัด กลัดกับชุดพี่ๆนึกนะครับ จินตนาการว่าใส่ชุดทำงานหรือว่าชุดใส่ออกงาน แล้วใช้เข็มกลัดมุก ชิ้นนี้ไปเห็นชัด ดูดี ดูเรียบร้อย แต่ก็ดูแพงเช่นเดียวกันครับ ข้อมือแพรโกเมนเรือนทองนะครับ ตัวเรือนทองคำ 75-90% น้ำหนักรวมอยู่ที่ 30.50 กรัม ประดับด้วยโกเมนเจียระไนแบบแท่งหน้ากว้างของสร้อยเนี่ยอยู่ที่ 1.5 เซนติเมตร ความยาว 16.5 เซนติเมตร ราคาขาย 42,500 บาท ชิ้นงานสวยนะฮะ แล้วก็ตัวความหนาความกว้างของตัวข้อมือเนี่ยอยู่ใน ระดับที่เรียกได้ว่าไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ กำลังสวยเลยก็คือเห็นชัด ตัวล็อกกับตัวเรือนอยู่ในสภาพที่ดีครับ ฝาที่เป็นกระเปาะ เกาะตัวโกเมนทั้งสองด้านเนี่ยก็ไม่บุบบี้นะครับ งานดีจริงๆ และที่สำคัญ ส่งต่อให้พี่ในราคาถูกจริงๆ พี่ๆหลายท่านนะครับ ที่ชอบงาน โกเมนแบบนี้นะครับ จะทราบดีเลยว่าค่าแรงในการทำของใหม่แพงมากๆ ชิ้นนี้ต้นได้มาถูก ก็ส่งต่อให้พี่ในราคาที่ถูกคุ้มแน่นอนครับ สำหรับข้อมือแพรโกเมนชิ้นนี้ ใส่นะครับ นอกจากความสวยงามแล้วใส่เอาเคล็ด ช่วยให้เราแคล้วคลาดแล้วก็ปลอดภัย ทุกๆการเดินทาง CF กดจองมาได้เลยครับ ข้อมือหน้าเลสเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 24 กรัม ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 1.30 กะรัตนะฮะ แบ่งเป็นเพชรยอดตรงกลาง 1 เม็ด 20 ตังค์ แล้วก็ประดับด้วยเพชรอีก 10 เม็ด รวม 1.10 กะรัต หน้ากว้างเนี่ยอยู่ที่ 0.7 เซนติเมตร ความยาว 17.5 เซนติเมตร ราคาขาย 73,500 บาท งานสวยนะฮะ แล้วก็เป็นงาน ข้อมือเรทที่ใส่แล้วดูไม่เยอะจนเกินไป ดูแบบเขาเรียกว่าดูไม่ใช่เป็นการถมเพชรแบบจริงจังในการถมเพชรนะครับ เขาจะเป็นงานดีไซน์แบบเรียบโก้ดูดี ก็คือใส่แล้วดูไม่สูงวัยนั่นเอง อยากให้พี่ๆโฟกัสที่ตัวสาย สายของเขาเนี่ยจะเป็นสายแบบเหมือนกึ่งๆเป็นสายนาฬิกานะครับ ดูเท่มากๆเลย แล้วก็ด้านหน้าเนี่ย เห็นไหมครับ ดูความขาวแล้วก็ความเล่นไฟของเพชร เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในก็สะอาดใช้ได้เช่นเดียวกันสำหรับข้อมือเลสเพชรเส้นนี้นะครับ น่ามีไว้ใช้ งานดี งานแข็งแรง ใส่เดี่ยวนะครับ หรือว่าจะใส่คู่กับข้อมือนะครับ เพชรเส้นอื่นๆก็ดูดีไปหมดเลย อันนี้ใส่เทียบกับข้อมือต้นนะครับ ให้เห็นไปเลยว่าเป็นขนาดที่กำลังสวยใช้งานได้จริงนะฮะ แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยเรียบโก้ดูดี แล้วก็ดูมีสไตล์ไม่เหมือนใคร นานๆได้มาทีนะครับสำหรับข้อมือเลสเพชรที่มีดีไซน์ที่สวยๆ แล้วก็ไม่ได้แบบว่าเป็นแถวแพรเพชรเยอะๆ ชิ้นนี้งานดีครับ CF มาได้เลยนะครับ มาต่อกันที่งานข้อมือฉัตรนพเก้านะครับ ตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 18 กรัม ประดับด้วยพลอยนพเก้าหรือว่าพลอยนพรัตน์นะครับ ประดับด้วยเพชรจำนวน 91 เม็ด รวม 1.56 กะรัต หน้ากว้างสร้อยเนี่ยอยู่ที่ 1.1 เซนติเมตร ความยาว 15.4 เซนติเมตร ราคาขาย 72,500 บาท ชิ้นงานสวยนะครับ แล้วก็แปลกตามากๆ เขาจะดีไซน์ออกมาเนี่ยโดยการทำเป็น เขาเรียกว่าเป็นช่อนะครับ เรือนฉัตรนพเก้าขึ้นมา แล้วนำมาจัดเรียงเป็นแถว ตัวพลอยนพเก้านะครับ สีสันสดใส แล้วก็ตัวเพชรที่ประดับเนี่ยขาวแล้วก็เล่นไฟดี สายสร้อยเนี่ยเขาจะดีไซน์ออกมาเป็นลายที่ดูเท่ๆนะครับ สายสร้อยเนี่ยก็คือจะมีดีไซน์เช่นเดียวกัน ตัวล็อกเขาจะเป็นแบบ 3 ระบบก็คือ 1 เสียบล็อกที่ 1 แล้วก็มีหนวดกุ้งล็อก เป็นอันที่ 2 แล้วก็มี โซ่นะครับคอยล็อกเพิ่มความมั่นใจอีกชั้นหนึ่งเป็น3ชั้นเรียกได้ว่าแข็งแรงนะครับสมบูรณ์มาพร้อมกับความสวยงามจริงๆ เห็นไหมครับว่าตัวหน้าของเขาเนี่ยจะทำเป็นฉัตรเหมือนแหวนนะครับเหมือนแหวนฉัตรนพเก้าแต่อันนี้เขาทำเป็น ตัวสร้อยข้อมือ ใส่แล้วดูดีใส่แล้วนะครับเต็มข้อมือแบบนี้เลยพลอยนพเก้าใส่ยังไงก็สวยใส่ยังไงก็ปังแน่นอนอันนี้เทียบกับข้อมือต้นนะครับงานเรียบร้อยดีครับ แล้วก็ตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยใส่แล้วดูดีใช้งานกันได้กับทุกชุดทั้งการใส่ในชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งการใส่ออกงานนะครับถ้าพี่ๆรักงานนพเก้า รักงานที่มีดีไซน์แบบนี้ก็ CF กันเข้ามาได้เลยครับ สร้อยคอทองคำขาวอิตาลีนะครับตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นทองคำขาวอิตาลี 75% น้ำหนักรวม 6.14 กรัมความยาวสร้อย 18 นิ้วราคาขาย 13,500 บาทเรียบโก้น่ารักนะครับสร้อยแบบนี้หลายๆท่านนะครับจะชอบมากๆเพราะว่าใส่แล้วดูไม่อันตรายแล้วก็ดูไม่จริงจังครับก็คือเหมือนว่าเราใช้งานในชีวิตประจำวันได้ใส่ติดคอได้นั่นเองสามารถที่จะใส่เดี่ยวๆโชว์แต่สร้อยหรือจะใส่ร้อยกับจี้น่ารักน่ารักก็ดูดีนะครับเส้นนี้ความยาว 18 นิ้วเป็นระดับที่ ใช้สำหรับโชว์สร้อยแบบพอดิบพอดีเลยเนี่ยฮะชิ้นงานมาในสภาพที่ดีเขาจะทำเป็นลายเม็ดประคำนะครับแล้วก็ตัวลวดลายเนี่ยมันวาวดี ไม่บุบบี้ตัวล็อกนะครับอยู่ในสภาพที่ดีอันนี้ใส่ขึ้นคอต้นก็อยู่ในระดับประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ ถ้าพี่ๆไว้ใช้ใส่กับจี้เนี่ย ก็ดูดีเช่นเดียวกันกำลังสวยเลย CF มานะครับ ต่อกันที่งานจี้เขียวส่องประดับเพชรตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนักรวม 3.35 กรัมประดับด้วยเขียวส่องจันทร์ประดับเพชร 26 เม็ดรวม 52 ตังหน้ากว้าง 1.3 คูณ 2.4 เซนติเมตรราคาขาย 21,500 บาท ชิ้นงานสวยนะครับแล้วก็ มีดีไซน์แบบเรียบๆงานแบบนี้ใส่แบบน่ารักน่ารักก็คือ เขาจะดีไซน์แบบว่าใช้งานได้จริงเช่นเดียวกัน ตัวจี้แบบนี้นะครับสามารถที่จะร้อยใส่กับสร้อยคออิตาลีที่เป็นเส้นที่ต้นโชว์ให้พี่ๆดูเส้นที่แล้วนะครับก็คือสามารถที่จะใช้กับจี้ขนาดเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ยก็คือกำลังดีเลย ตัวชิ้นงานนะครับเขียวส่องเป็นสีเขียวเข้มแล้วก็เล่นไฟดีส่วนเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟเช่นเดียวกันอันนี้เทียบขนาดนะครับให้พี่ๆเห็นเลยว่าเป็นขนาดที่ เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันถ้าพี่ๆนะคะเป็นคนรักงานเขียวส่องหรือว่าชอบงานจิวเวลรี่ที่ใช้งานได้บ่อยๆซื้อแล้วได้ใช้งานในราคาที่ไม่สูงจนเกินไปก็ CF กันเข้ามาได้ครับ มากันที่งานแหวนพุ่มเพชรลูกโลกนะครับเม็ดใหญ่วงเนี้ย บอกเลยนะครับว่าได้เพชรเม็ดใหญ่แล้วก็ราคาคุ้มแน่นอนตัวเรือนเขาจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 16.50 กรัมประดับด้วยเพชรลูกโลกรวมทั้งวงนี้อยู่ที่ 7.22 กะรัตนะครับแบ่งเป็นเพชรลูกโลกเม็ดยอดเนี่ย1เม็ดนะฮะขนาดของเพชรเนี่ยถึง 3.29 กะรัตเลยนะฮะแล้วก็นอกจากนี้ยังประดับด้วยล้อมเพชรลูกโลกเม็ดใหญ่อีก10เม็ดรวม 3.20 กะรัตรวมถึงเพชรลูกโลกเม็ดย่อยอีก12เม็ดรวม73ตังค์หน้ากว้างแหวน 2.0 คูณ 2.5 เซนติเมตรขนาดแหวน57ราคาขาย 325,000 บาท พี่ๆหลายท่านนะครับให้ต้นหา แหวนเพชรลูกโลกเม็ดใหญ่ๆวงนี้สะใจแน่นอน3กะรัตกว่าสำหรับเพชรเม็ดยอดนะครับตัวเพชรเนี่ยเขาจะเป็นแบบไม่รองซับเล่นไฟวิบวับดีแล้วก็เพชรเขาก็จะมีตำหนิตามธรรมชาติในเนื้อนะครับเช่นริ้วรอยต่างๆรอยแตกบิ่นร้าวก็จะมีบ้างสำหรับเพชรลูกโลกนะคะพี่ๆที่ ชอบงานเพชรซี่เพชรลูกโลกเนี่ยจะเข้าใจนะครับว่าตัวเพชร ประมาณนี้เขาก็จะมีตำหนิตามธรรมชาติอยู่แล้วเพชรเล่นไฟวิบวับแบบนี้เลยเห็นไหมครับ นี่ให้พี่ๆโฟกัสไปที่ประกายของเพชรอันนี้ถ่ายกับ นอกบ้านนะครับก็คือแสงธรรมชาติจะเป็นแบบนี้เลยลองจินตนาการถ้าอยู่บนนิ้วพี่แล้วพี่ๆใส่ออกงานซึ่งเจอกับแสงไฟความเล่นไฟความวิบวับจะขนาดไหนอันนี้ใส่เทียบกับนิ้วนะครับเต็มนิ้วอันนี้ต้องบอกเลยว่าเต็มนิ้วอันนี้นิ้วนางต้นก็คือใส่เต็ม เห็นชัดแบบนี้วงไม่เล็กเลยนะครับได้ทั้งวงตัวเรือนนะฮะหนาๆแล้วก็เพชรเม็ดใหญ่แบบนี้คุ้มแน่นอน 325,000 บาทกับเพชรเม็ดยอด 3.29 กะรัต ราคาดีจริงๆครับสำหรับตัวเพชรแล้วก็ตัวชิ้นงานแบบนี้ พี่ๆนะครับที่ชอบหรือว่ากำลังมองหาเพชรลูกโลกเม็ดใหญ่ๆวงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่า CF นะครับ มากันที่งานจี้ทับทิมประดับด้วยเรือนเพชรลายดอกไม้นะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 19.50 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมแอฟริกา น้ำหนัก 29.89 กะรัต ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 4.01 กะรัต แบ่งเป็นเพชรกลมนะครับ 96 เม็ด รวม 2.21 กะรัต แล้วก็ประดับด้วยเพชรเหลี่ยมอีก 226 เม็ด รวม 1.80 กะรัต หน้ากว้างของจี้ 4.0 คูณ 5.6 เซนติเมตร ราคาขาย 145,900 บาท งานสวยแล้วก็งานอยู่ในสภาพที่ดีมากๆเลย ทั้งด้านหน้านะครับ ซึ่งงานฝังเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็มีความละเอียดละออเพชรขาวเล่นไฟแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังซึ่งเป็นเข็มกลัดก็อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานเช่นเดียวกัน เม็ดยอดนะครับ ได้ทับทิมแอฟริกา สีชมพูหวานๆ เม็ดใหญ่แบบนี้เลย และยิ่งขับตัดกับน้ำของเพชรซึ่งขาวแล้วก็เล่นไฟแล้วเราก็บอกเลยนะคะว่าจี้ชิ้นนี้จะทำให้พี่ๆนะครับ ยิ้มแก้มปริในทุกๆครั้งที่พี่ๆหยิบมาใช้งานแน่นอน เพราะว่าหยิบแล้วมีคนทักใช้แล้วมีคนมองต้องจี้ชิ้นนี้ได้ทั้งความใหญ่นะครับ ก็คือเห็นชัดได้ทั้งความสวยหวานของสีทับทิม แล้วก็ได้ทั้งความแวววาวนะครับ เจิดจรัสของน้ำเพชร บอกเลยนะครับว่าจี้ชิ้นนี้น่าซื้ออย่างที่สุด CF มานะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับของสวยๆประจำวันนี้ ถูกใจชิ้นไหนต้องการสั่งซื้อพี่ๆแคปรูปนะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อมาทางไลน์ได้เลย เพิ่มเพื่อนโดยการสแกน QR Code นี่เลย เพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลย หรือพิมพ์ ID Line นะครับ ID Line ของทางร้าน @boonpitak @boonpitak @บุญพิทักษ์มีตัวแอดนำหน้าก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้ง ในวันพรุ่งนี้เราก็มีการอัปเดตในช่วงบ่ายแบบนี้เหมือนเดิม แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย